<coughs> ขณะนี้ ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากเราดำน้ำลงมาและได้พบกับ วิหารศักดิ์สิทธิ์ที่จมน้ำนะครับผม และได้เจอกับโรเซตตาสโตนที่ชั้น 5 เอาเราได้โรเซตตาสโตนแล้วมันทำอะไรได้ครับเนี่ย คือ ไหน อ๋อ <coughs> แผ่นศิลาจารึก ที่มีภาษาโบราณ เขียนอยู่ครับผม และที่นี่ยังมีห้องต่างๆที่มีนางเงือกอาศัยอยู่ด้วยนะครับผม ก็ถ้าเราเดินเข้าไปเราจะเจอกับนางเงือก ทำไมนายถึง หายใจในใต้น้ำได้ล่ะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็คุยแล้วจะสู้กันซะอีก ทุกห้องก็จะมีพวกนางเงือกอยู่ครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหล คริสตัลเหล่านั้นคือคริสตัลตามตำนานใช่ไหม แล้วนายเป็นใคร ไม่รู้ครับผม 5,000 กิว เฮ้ย ชั้นนี้ไม่มีมอนเหรอ ผมเดินมาสักพักแล้วนะ 10,000 กิว 10 กิว อ้าว ก็มาครับผม ถ้าหากว่า แสงสว่างแห่งทะเลนั้น ไม่คืนมา ไม่กลับคืนมา เราก็จะกลายเป็นฟอง หา เราก็ตัวเราก็จะกลายเป็นฟองไป พร้อมกับคลื่นน้ำ ครับผม แล้วคือที่ไหนจะมีบอสวะเนี่ย คุยกับนางเงือกเล่น ขณะที่ปีศาจแห่งน้ำนั้นมีชีวิตอยู่ แสงสว่างทะเลก็ มัวหมองลงไปนะครับผม ไดมอนด์ชิล โล่เพชร หอคอยมายาที่อยู่ในทะเลทรายน่ะ มันอยู่ทางตะวันออกใช่ มันอยู่ทางตะวันออกใช่ไหม นั่นแหละ ฉันเห็น ใครบางคนเข้าไปในหอนั้น แล้วฉันก็เหมือนจะได้ยินเสียงที่น่ารักด้วยแหละ อ้าว รู้สึกจะเป็นของที่เรามีแล้ว โอเคครับผม ที่นี่นะเป็นชั้นสูงสุดของวิหารนี้ แต่เจ้าปีศาจแห่งท้องทะเลน่ะมันอาศัยอยู่ที่ชั้นใต้ดินสุดนะ อ้าว คือมันมีทางแยกที่ชั้นหนึ่งไง ก็ว่าอยู่ อันนี้คุยไปแล้วใช่ไหม ก็คือเรามาผิดทางนั่นเอง ทีนี้เรามาเอาโรเซตตาสโตนครับผม จะได้ไปปราบปีศาจปลาหมึกก็ที่ชั้นใต้ดินนะครับ เพราะชั้นนี้ไม่มีอะไรนอกจากโรเซตตาสโตน ก็คือเราต้องขึ้นบนและลงล่างนั่นเอง ใช่ไหมคุยได้ไหม อันนี้คุยไปแล้ว นายลงมาในหายใจในน้ำได้นายเป็นใครอ่ะผมก็คือ ลุงใจยังไงล่ะ กูสำรวจไปทั่วเลย ดีนะชั้นนี้ไม่มีมอนครับ เดินได้สบายเลย โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องย้อนกลับไปข้างล่าง ชั้นนี้เราได้โรเซตต้าช่างบน ถ้าจากชั้นหนึ่งเราขึ้นมาด้านบนเราก็จะได้โรเซตต้าสโตน แต่ถ้าลงไปด้านล่าง เราจะไปเจอกับเจ้าปลาหมึกยักษ์คราเคนนั่นเองนะฮะ กว่าจะไปเจอมาได้ก็คงจะผ่านทางคดเคี้ยว ซึ่งผมคงไม่อัดให้คุณผู้ชมดูแน่นอนครับ มันเสียเวลาครับ มันก็ไม่เสียเวลาหรอก แต่มันจะยาวเกินไปไง ใครจะมานั่งดูวะ <laughs> ตัดเข้าหาตอนเจอบอสเลยดีกว่าใช่ไหม ตอนแรกนึกว่ามันมีพวกนางเงือกแล้วเราต้องแบบหลายๆตัวเราต้องสู้ซะอีก นี่ก็จะหวดกันอย่างเดียวเลยมึง โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้าเมื่อเราเจอกับเจ้าคราเคนปีศาจปลาหมึกแห่งท้องทะเล มันจะแน่สักแค่ไหนเชียว พวกเราฟาร์มมาเยอะมาก ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่แล้ว ไม่ได้ดู 83 ครับ เลเวลจะ100แล้วเนี่ย เรา restore คริสตัลได้ เจอบันไดแล้ว คนนี้น่าจะยังไม่ได้คุยมั้ง คำอธิษฐานของฉันได้รับการตอบรับแล้ว แน่นอน อธิษฐานให้มีคนมาช่วยใช่ไหม ฉันมาช่วยแล้ว ฉันมาช่วยแล้วน้องสาว <laughs> โอเคครับ เจอกัน part หน้าชั้นใต้ดิน สวัสดีครับคุณผู้ชม